มาเด็กๆน้ำมาแล้วค่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาน้ำใส่ในลูกโป่งนะคะนี่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราเจาะลูกโป่งในน้ำมันจะเป็นยังไงนะคะ ไปเร็ว
ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ไปดูซิว่ามายัง นี่ค่ะ
ว้าว
ไหนแม่เปิดน้ำมาให้นะ อ่ะ
อะไรนะ
เราจะมาเจาะลูกโป่งกันใช่ไหมคะ
ลูกโป่ง
ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
2 3
อ่ะเราจะใช้ปลายหลอดนะคะ แม่ยกให้แล้วพี่มินดาก็เจาะนะ โอ้ โอ้
บอกแล้วไงต้องจับแล้วนะ
กระจายเลยอ่ะถ่ายทันไหมตะกี้
เป็น แดง
อ่ะเดี๋ยวเจาะในน้ำบ้างนะคะอ่ะ
เอาลงน้ำ
ไม่อย่างนี้สนุกกว่า1 2 3
อย่าเพิ่งใส่แว่นตากันนะ
เออ
โอ้มันก็เป็นแบบวงกลมแล้วก็ใส่
ตะกี้เหมือนลูกชมพู่เลยเห็นไหม
อันนี้บ้าง
เอาสีชมพูบ้างสีชมพูให้พี่มินดาให้พี่หนึ่งโอ้ยอย่าเพิ่งยกกัน
ไม่ถือไม่มีนะ ไม่
โอ้ยมันจะแตกก่อนแล้วมั้งแม่ว่ะเอาหนึ่ง อ่ะ1 2 3โอ้ โอ้ ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
สุดท้ายให้หนูบ้าง
มันเหมือนลูกชมพู่อ่ะ
เดี๋ยว
นี่อย่าเพิ่งอ่ะ1 2อุ้ย1 2อุ้ย1 2อุ้ย
หนึ่งสองแล้วก็หล่น
เป็นไงสนุกพอยัง
สนุกมากมีคนเล่นอีกรอบนึง
อ่ะเล่นน้ำกันต่อนะ
เรียบร้อยหมด
อ่ะป่าเดี๋ยวให้เด็กๆไปเล่นต่อนะคะ